เท่าไหร่แล้วครับ
คนนี้เขานักสู้
สวัสดีครับเรียนรักแฟนช่องFUBARท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามีเกมจะมาเล่นกันใน EP ที่ 34,568 72.88% นะครับผมก็ใช่ปะ โอเค นะครับผมเรามีเกมจะมาเล่นกันชื่อเกมว่าถอดแล้วอมถอดแมสปุ๊บอมแหลกวงมะ นะ
อธิบายให้รู้เรื่อง
ครับผม
ช่องกูติดเลทแล้วเนี่ย
ไปดูกันเลย
เหมือนเขาติดยา
ใช้ลิ้นกูจะใช้ลิ้นเหมือนกันเฮ้ย แล้วก็ดม
ยังดิ
ติดรถมันติดเขามึงอะ
กูกินได้แล้วนะ
ยังเนี่ยมันนี่ก็เหมือนเดิมอ่ะ
มึงต้องอยู่ให้อยู่ใต้ปากมึงอะ
พูดมันไม่ง่ายเลยนะ
โอเค หนึ่ง
นี่มันของจริงจัง ใช่ไหมของจริง
เฮ้ยน้ำหก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยววัว หมดแล้วครับ
1 นาที 3 เม็ด
ทางถนัดผมเรื่องถอดเรื่องอมอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนเหลืองเลยวะ ไป
ตรุง
บอกคุณแล้วมันไม่ง่ายเอ้ยเป็นไรติดยาวด่ะเอ้ยออกแล้ว
ไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรแบบ
นี่มัน
เสี้ยน
ให้มันอยู่ใต้ปากนะครับถึงจะเริ่มกินได้อะ แล้วปากห้อยด้วย
ออกยากที่ผายที่ปากล่างนะ
ชิบหายไม่ได้กูเคยซ้ำเมื่อคืน
เฮ้ยได้เนี่ย
อ้าว
มึงต้องไม่สดเพื่อน หักหักต้องหัก
อย่าให้คนล่วงนะ40แล้วเอ้ย
โอ้โห
ต้องโดนแล้ว
โดนอย่างนี้ต้องโดน
ทำเวลาไปเลยทำเวลาเลยทำเวลาเลย เฮ้ย
รอบที่2ครับ
เขาเรียกเต็มถัง
เดี๋ยวถังพี่95เต็มถัง
พี่
โอ้ย มันโกง
พี่
มันโกง
ไอ้เหี้ยพี่มึงโกงไอ้ตั้น
จมน้ำเลยว่ะ
ถอดแล้วอมเลยน้ำแตก1
นาที 25 วิครับผม
ชนะไอ้เคน
ทอด
ทอด
ทอด 30 วิ
ชนะไอ้เคนแล้ว
เท่าไหร่มันเพิ่มอีก30 วิอ่ะ
เรื่องถอดอะผมถนัด
อ่ะ
เอา
ถอดแว่นถอดแว่น
เฮ้ยมันต้องปิดจมูกเปล่าแม้ต้องปิดจมูกหรือเปล่า
เฮียแม่ง เหมือนคาบุโตะเลยเอ้ยแม่งเหมือนคาบุโตะมากเลยคาบุโตะในเรื่องนารูโตะ
เอาอะไรนั่นอะไรนะหูลืมเพลง
2 นาทีแล้ว
ยัง
เฮ้ย
ปากงับทำไมปากงับมันก็ไม่ลงเลย
อาโด
ใช้มือนะครับโอ้ยทำอะไร กินแมสไปแล้ว
กูเจอคนโดนละ
เฮ้ยแดกแล้วแดกแมสเลย
ทำถ่ายไม่แดกข้าวก็กินแมสอย่างเงี้ย
เลียเลีย
ลิ้นเนี่ยลิ้นดันแมสดิ
อาโดอาโด
กินอยู่ที่ไหวเลย
เออลิ้นดันแมสเออได้อยู่
ไอ้ยังเด้งอยู่ยังเด้งอยู่ไม่ได้เอาดิเอา
เอ๊
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูเปียก
อาโดอาโด
ไอ้เหี้ยเมื่อยกรามแล้ว
ใส่ ใส่เองด้วยนะใส่เองด้วยนะเอา
เอามึงแดกเลยมึงแดกให้ได้เอามึงแดกเลยมึงแดกให้ได้
เด็กเลยเด็กเลยเด็กเลย
แต่มึงแดกให้ได้นะ
คนโดนเว้ย
จบนี้ว่าอย่าให้หกนะ
กระแทกพื้นโชว์หน่อยทีนึง
เอ
เอาคนละไม่ก็ทำปากมันตามมัน
๊
เอาฟันล็อกพี่เอาฟันล็อก
อย่างนั้นขึ้นไม่ได้ครับผมไปแล้วครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
สุดยอดครับผม
อย่าให้หกนะครับอย่าให้หก
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยจกกระเป๋า
เย็ดลูก
โคตรเท่
1 นาที 57 วิ2 นาทีแล้วผม ใช่เดี๋ยวไม่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้ำแตก
แก้วเป็นไง
เย้ เวลาเขาอยู่เวลา
นี่ครับผม2 นาที
เท่าไหร่ครับ
30 วิครับผม
เอ้ย แล้วเว้ย
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเร็วไป มึงยืดแมสปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้โกงไอ้ภูมิโกง
ไอ้ขี้โกงไอ้ตัว
กินเลยกินเลยยังมันได้คืนไปแล้วครับใจเย็น เฮ้ยเฮียของจริงว่ะเฮ้ยลืมเปิดฝาหรือเปล่า
ตุรุ อาโดอาโด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เวลาดีมากครับเวลาดีเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อย่าให้
จมน้ำไม่ตัด
จมน้ำจมน้ำกูบอกแล้วจมน้ำ
เวลากำลังยังเดินอยู่นะครับเวลายังเดินอยู่
โตมาจอม
ปาไป8 นาทีครับตอนนี้
เอา
จะอ้วกจะอ้วกครับ
เร็ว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 
ชาวล็อกชาวล็อก
อาโดอาโด ไปไป
นี่คนนี้เขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีสปิริตนะครับเขาวิ่งทุกวันเลย
ไป กัปตันครับกัปตันผมมะเนี่ย
มึงกินปะเนี่ย ไอ้คน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะทดเวลาเลยเนี่ย
ก่อนล็อกบอกเวลา30 วิ
จะอ้วกจะอ้วก ไม่มึงไม่ไอ้ภูมิก็ไอ้ภูมิมาโดน
เท่าไหร่แล้วครับ
อ้าว
ไอ้แต่ก็คนจะ
อะไรที่โกงอ่ะ
ทดไปนาทีแล้ว
จมน้ำป่ะ
สุดยอดครับนักกีฬา
เหี้ยกูโดนแล้ว
ไอ้ขี้โกง
เฮ้ยยังไม่หมดด้วย
น้ำลายไหล
ได้หมดได้หมดอะไรหมดแล้ว
ไอ้มือสะอาดมาก เอาอีกแล้ว
โอ้ลงกี่รอบแล้วนะ
ปาฟาวเลยปาฟาวเลย ผมถือว่าเกมไวมากเลยครับคนนี้นักกีฬาคนนี้ ถือว่าเป็นม้ามืดในการแข่งขัน ทำอะไร
ไปแล้วครับ
อย่าให้หกนะครับ
คนนี้เขาซ้อมมาครับผม
เฮ้ยหู กำลังดูดสูงเย้
วางขวดได้โปรมากครับผม
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
2 นาที 8แล้วครับกูโม
เย้จกกระเป๋าด้วยเย้
จกกระเป๋าด้วยเย้เค
อย่าให้ขวดล่วงนะครับขวดล่วงโดนนะครับ
โอ้ย
ทดไป30 วิ
โอ้ยโอ้ยเป็นไงครับ
สุดตีนร้อยสั่น
เย้ไฟหลังด้วยเป็นทหารไหมเนี่ยแต่ระเบียบพักไง ระเบียบเป๊ะคนเนี้ย
คนนี้เขานักสู้
เย้
เย้
วันนี้เขาซ้อมมา
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเลย
ยังเหรอ
ยัง
ยัง เอ๊
1 นาที
โธ่
ทำเวลาไปไวมาก
เรื่องถอดเรื่องเย็ดเอ้ยเรื่องถอดเรื่องโหมกเอ้ยถูกแล้ว
ถูกก็เฮีย
ผู้ กระขนามกับแพงวาลี เอ้ยเหี้ยโอ้โห
เอาหน้ารับเอาหน้ารับ
เอาหน้ารับดิ เดี๋ยวมีไม้ไม่รู้ยังไม่แตก
มาเหี้ยอะไรหมดสิแล้ว โอ้แต่ไอ้ใกล้ๆใกล้ๆ
ไหน มึงใช่ไหม
กูไม่ได้ฟังเลยมึง
มึงเหรอเฮ้ยนะ
มึงเหรอไอ้โคตรเจ็บเลย
มันวุ่นวายเหรอ คุยกับกล้องเลยคุยกับกล้องเลย
เฮ้ยกำแพงวาลีช่วยอะไรกูไม่ได้เลยสัตว์
แพ้กับไม่แพ้เปรียบเท่ากันเลย เจ็บแน่
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมวันนี้เดี๋ยว EP หน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรติดตามชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา FUBAR ด้วยนะครับผมขอบคุณครับเจอกันใหม่ EP หน้า
มึงไปทำอะไรมันในตัวเปียกเลย เขาถ่ายงานเสร็จไปเล่นน้ำไอ้ทุเรศ
มึงด่าตำรวจไม่ได้นะมันใส่เกงตำรวจ
<laughs>